ครับวันนี้จะมาแนะนำการแก้ปัญหาสำหรับ iPhone หก หก Plus นะครับ หรือ iPad mini สอง เนาะหรือ iPhone ห้า เอส ยังได้นะครับ ที่ iOS สิบสองจุดห้าจุดเจ็ด อ่ะ จะไม่สามารถโหลดแอปพื้นฐานได้นะครับ แอปพื้นฐานก็จะมีพวก Face Line ไอ จี YouTube นะครับ หรือแอปที่เรากดโหลดแล้วมันบอกว่าต้อง iOS สิบสาม หรือ สิบสี่ ขึ้นไปอ่ะนะครับ วิธีการแก้ปัญหาทำยังไง เราจะต้องให้เพื่อนหรือคนที่เขามีเครื่อง iPhone ที่เป็นเครื่องรุ่นใหม่นะครับ แต่ต้องเป็นเครื่องเปล่านะ เช่นตัวเนี้ยนะครับ เป็นเครื่องเปล่า อันนี้ผมทำให้ลูกค้านะครับ ก็คือเขาจะส่ง Apple ไอ ดี กับรหัสมา ต้องมีจรรยาบรรณนะครับ ถ้าท่านไหนอยากทักให้ช่วยทำก็โทรคุยก่อนก็ได้นะครับ จะได้ยินเสียง เสียงต้องเทียบให้มันตรงกับคลิปนะ บางทีเผื่อมีคนแอบอ้างนะครับ หรือวิดีโอคอลก็ได้นะครับ วิธีการก็คือผมจะนำ Apple ไอ ดี เนี่ยมาเข้าเครื่องนะครับ พอเข้ามาปุ๊บผมก็จะทำการโหลดแอปสร้างประวัติให้ แล้วโหลดเสร็จประวัติมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ เช่นดูตัวอย่างนะนะครับ หลังจากโหลดเสร็จเนี่ยเราเข้าไปที่ App Store เนาะนะครับ หลังจากทำทำเสร็จนะ ไปที่ App Store กดรูปโปรไฟล์มุมขวาบน Apple ไอ ดี ที่ถูกสร้างประวัติไว้แล้วนะครับ ไปดูสินค้าที่ซื้อแล้ว เราจะเห็นแอปที่โหลดเรียงไว้นะครับ คือแอปที่เคยถูกโหลดมา จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ และจะมีรูปเมฆโชว์นะครับ ก็คือแอปพวกนี้เคยถูกสร้างไว้แล้วนะครับ แล้วทีนี้เราโหลดปกติไม่ได้เราจะโหลดยังไง เช่นเฟซนะครับ อันนี้สร้างเสร็จ วิธีการโหลดก็คือให้เรากดรูปเมฆนะครับทำการดาวน์โหลดเนี่ยครับ จะเป็นแบบนี้ พอกดโหลดปุ๊บ มันจะเด้งขึ้นมาบอกว่า iOS ของคุณเวอร์ชันต่ำเกินไป แต่คุณยังสามารถโหลดได้นะครับ ก็คือมันจะมันจะช่วยแก้ปัญหา ปกติมันจะโหลดไม่ได้เลยนะครับ พอกดโหลดปุ๊บนะครับ แอปก็จะไปโชว์แล้วทีนี้นะครับ แอปก็จะโชว์ อ่า อันนี้ก็คือการแก้ปัญหานะครับสำหรับท่านไหนที่มีเพื่อนที่เขามี iPhone รุ่นใหม่นะครับ แต่เขาจะต้องไม่มีแอปในเครื่องนะ ถึงจะทำได้นะครับ ก็ให้เขาช่วยสร้างให้ หรือท่านไหนอยากให้ช่วยก็ทักมานะครับ ในการทำหนึ่งเครื่องก็คิดอยู่ที่ สองร้อย บาทนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ซื้อ iPhone มาไว้ทำอันนี้ให้ลูกค้าโดยเฉพาะเนาะนะครับ ท่านไหนสนใจอยากให้ช่วยโหลดให้นะครับ สร้างประวัติให้ก็ทักเฟซมานะครับ เดี๋ยวจะวางเฟซไว้ใต้คลิปนะอ่ะโอเคครับ ก็เอามาแนะนำเพิ่มเติมเนาะนะครับสำหรับการโหลดแอปช่วยสร้างประวัติให้ iPhone รุ่นเก่านะครับหก หก พัทตอนนี้แต่ หก เอส ขึ้นไปเนี่ยโหลดเองได้นะนะครับ เพราะว่า หก เอส นี่ iOS จะอยู่ที่ สิบห้าจุดเจ็ดจุดเก้า ประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคครับ ก็ไว้ประมาณนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ